โคตรโอเวอร์เลยครับคุณเหรียนอันนี้นะครับจอทัชสกรีนป8นิ้วรองรับแอปเปิลคาเฟ่มีลาแคสแถมยังมีทีคอนเน็กเทเลมอติกด้วยสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเมินและเหลียงเตยต้าพาทัวร์ครับอ่าวันนี้นี่ได้เลิกเนาะคุณเหลียงเนาะครับเป็น4ประตูตัว2.4มิตรดับเบิลแคบเซตต์อีดิชั่นโตเตีเเ้ยหน้าหล่อโฉมใหม่ครับเกียร์ออตโต้อ่านะครับเกียร์ออตโต้ด้วยตัวเกียร์ออตโต้เนี่ยตอนนี้เขาจะย้ายมาทําในรุ่นมิตรก็คือรุ่นท็อปสุดของตัว4ประตูตัวเตี้ยเซตต์อีดิชั่นนะครับซึ่งเกียร์ออตโต้ก็จะแบ่งเป็น2ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะมีตัวหนึ่งเนี่ยไม่มีส ราคา794,000บาทเขาเรียกว่าตัวสปเปนดาร์ตัวอีกตัวหนึ่งคือคันนี้นนคันนี้เลยม,ม,ม,มีซุ้มล้อ,อมีปงล้อมาให้นะครับใส่แม็กหน้ากว้าง,งได้ะนะครับผมราคาขยบขึ้นมาเป็น890,000บาทมีข้อดีนิดนึงครับถ้าเทียบกับตัวที่แล้วอ คือตัวที่แล้วเนี่ยเกียร์ออโต้ของเขาจะทําในรุ่นเกรดเจใช่นะครับซึ่งเกรดเจเนี่ยลูกค้ามีติอยู่2เรื่องต้องไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็กใช่เพราะเขาใส่เป็นล้อกระทามาให้ข้อที่2คือเกรดเจตัวที่แล้วเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดามไม่มีมัลติฟังชันปุ่มกดที่พวงมาลัยให้แต่พอเป็นรุ่นใหม่ ตัวมิดรุ่นนี้ล้อแม็กก็มีมาให้แล้วลูกค้าที่อยากได้ล้อโรงงานอยากได้ล้อเดิมไม่อยากเปลี่ยนแม็กข้างนอกมีให้แล้วพวงอะไรยมัลติฟังก์ชันมีปุ่มควบคุมมาให้แล้วมีปุ่มควบคุมเสียงอะนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันเนาะว่า มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างค่ะโอเคตามมาเลยครับอย่างแรกเลยคุณเหลืองที่เห็นเนี่ยถ้าเทียบกับตัวสแตนดาร์ดเนี่ยนะเราจะเห็นกระจังหน้าที่มันเป็นโครเมียมไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยในรุ่นตัวเตี้ยหน้าหล่อจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะครับอก็คือไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับลูกค้าติว่าตัวที่แล้วมีไฟตัดหมอกทำไมตัวนี้ไม่มีใช่นะครับเหตุผลก็ง่ายๆมีอยู่แค่ว่าคื ได้อย่างมันต้องเสียอย่างเพราะอะไรถึงเสียฟันหมอกไป นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันมีสิ่งที่ได้มากกว่ารุ่นที่แล้วเข้ามาอย่างเช่นหน้าจอทีคอนเน็ e เท t i c มิติกแอปเปิลคาเพมาครบเลยใช่ไหมซึ่งตัวที่แล้วไม่มีใช่มันคุ้มกว่าไฟตัดหมอกแน่นอนแต่ถ้าลูกค้าเขาอยากจะใส่เพิ่มก็สามารถซื้อใส่เพิ่มได้ใช่ไหมคุณดิหลังได้ป่งล้อตัวนี้ครับปงล้อตัวนี้จำไว้เลยครับจะมาคู่กับกระจังหน้าโครเมียมอ๋อนะครับอ๋อก็คือสังเกตง่ายใช่ครับซึ่งรุ่นที่ไม่มีป่งล้อนะครับกับกระจังหน้าไม่ใช่สีโครเมียมแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น มาตรดานถูกต้องอครับก็คือจะไม่มีป่งล้อแล้วก็เป็นสีดําด้วยใช่ไหมใชซ่ซึ่งความสวยง,งามจะสู้ตัวตัวที่มีป่งล้อกับตัวกระดังงารเมยม่งแบบนี้ไม่ได้ราคามันต่างกันเท่าไหร่นะหมื่นห้ามาดูล้อล้อที่เป็นล้อแมกเดิมๆล้อแมกโรงงาน อันนี้ขอบเท่าไหร่ครัตัวนี้ขอบ16บนะครับ2 1 5 6 5 R 1 6นะครับถ้าเป็นล้อกระ้าเนี่ยจะเป็นขอบ15อ่าครับผมรุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งคือถ้าลูกค้าไม่ต้องการเปลี่ยนล้อแม็กข้างนอกนี่เลยแม็กเดิมโรงงานขพอดีของแม็กเดิมโรงงานคือมันจะเบา นะครับเบาวกว่าแข็งแรงกว่าและทนทานกว่าที่ผมชอบก็คือสมดุลของเขาอ่ะมันดีกว่าเวลาตั้งศูนย์สวงล้อมันง่ายเพราะคือว่าเขาเซ็ตมาหมดแล้วมันเซ็ตมาแล้วศูนย์มันจะนิ่งกว่า<อ>นะครับล้อที่เปลี่ยนทีหลังนะครับเพราะว่าล้อกับยางเดิมจากโรงงานเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ,อเลือกใส่ล้อแม็กกับยางที่เราเลย<อ>นะครับเพราะว่าที่เราเนี่ยจะเลือกร้านที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับแล้วมีอะไรมีปัญหาอะไรเนี่ย วันสต o อปเซอร์วิสมาแก้ที่เราได้เลยนะไม่ต้องวิ่งเข้าไปร้านยางร้านแม็กนะมาหาเราได้เลยเราจัดการให้ใช่ครับมา <Okay. S 2> ดูกกระจกมองข้างกันดีกว่ากระจกมองข้างเนี่ยมันเป็นสีดำอยู่เลยคุณเลี้ยงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเสียดายนะมันน่าจะเป็นโครเมียมไฟเลี้ยวก็หายไปมาอยู่ตรงนี้แทนที่พนะอ,อได้อย่างเสีอย,อย่างมันก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้ยังปรับไฟฟ้าอยู่นะครับมีจอยสติ๊กปรับกระจกมองข้างได้นะครับเพียงแค่ว่ามันพับต้องพับได้มือ แต่ว่าตัวบานกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นโฟมียมแล้วเพิ่มไฟเลี้ยวเข้ามาก็ใส่ได้เปลี่ยนได้ใช่ไหมครัโอ้ตัวนี้ทำได้หมดเลยใส่ไฟเลี้ยวหรือจะใส่พับไฟฟ้าก็ได้เพิ่มได้หมดเลยคะใช่อัปเกรดได้เลยนะครับมาดูอีโคสติ๊กเกอร์กับคุณเหลียงอีโคสติ๊กเกอร์ตัวนี้มันประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นไหมคุณเหลียง 15.2กิโลเมตรต่อลิตรนี่ไงข้อมูลออกเดยเหนหนึ่งราชการนะครับข้อมูลเชื่อถือได้มีข้อมูลอาตาตาัตราการทช้พลังน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับแล้วก็มีข้อมูลของรถยนต์คันนี้ด้วยไฟไท้ายเขายังเป็นไฟไท้ายตัวเดิมนะอ๋อไฟไท้ายเดิมนะครับแต่ที่มันเป็น LED 3ขีดนี่สำหรับตัวสูงใช่ไหมตัวสูง<ม>ตัวเตียเ้ย,<ฟ>เ,ยเนี่ยมันจะเป็นไฟเดิมอยู่อ๋อนะครับมือจับอะไรก็ยังเป็นสีดำถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นสีสีดำอย่างนี้ นะครับสลหรับแหนบของตัวเตี้ยเนี่ยยังเป็น5้าเส้นเหมือนเดิมนะนะครับก็ลดน้ำหนักบรรทุกได้เหมือนเดิมเพื่อเอาไว้ใช้ในการบรรทุกเหมือนเดิมใช่ไหมคือรถตัวเตี้ยเนี่ยอาจจะเจอกับงานบรรทุกค่อนข้างบ่อยกว่ารถตัวสูงครับเพราะฉะนั้นแหนบเขาจะใช้5เส้นนะครับเพิ่มน้ําหนักได้มากขึ้นใช่ลวน้าหนักให้ดีคุณเลียงไปดูภายในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างได้ปะเดี๋ยวเราดูข้างหลังก่อนดีกว่าไหม รู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยลูกค้าจะถามมาเยอะว่าออุปกรณ์แม่แรงเก็บไว้อยู่ตรงไหนเรามีช่องเก็บของอยู่ใต้เบาะนะอะคุณเหลียงเปิดเปิดเนี่ยลองเปิดดูลองเปิดดูเดี๋ยวไปฝั่งนน้นดีกวา่ามันจะอยู่ใต้เบาะใช่ไหมคุณเหลียงใช่นะครับเวลาเปิดนี่มันก็ดึงง่ายอยู่นะใช่ก็จะมีช่องเก็บของอยู่ใต้เบาะนะครับมีทั้งแม่แรงนะครับถุงเครื่องมือ แล้วก็อันนี้ช่องซ่อนเงินเมียนะช่องซ่อนเงินเมียปจัจแจไขควงมีหมดเลยนะก็คืออุปกรณ์ช่างเนาะใช่ครับเก็บได้หมดเลยใต้เบาะด้านหลังแถวสซนครับแล้วเวลาเราเห็บเบาะเราก็แกวล,ลงมาสําหรับภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสําหรับตัวเตีย้ยนะ <S <S ตอนนี้พวงมาลัยมาเป็นหุ้มหนังเลยแล้วก็พร้อมติ l ฟังก์ชันแล้วก็เรียกได้ว่าคุ้มมากเลยนะไหนจะมีเรื่องของหน้าจออีกใช่ คุณเหลียงมาดูนี่ว่ะไฮไลท์ของเขาโอ oh ้โหโอ้โหคอรดโอเวอร์เลยครับคุณเหลียง <laughs> อันนี้นะครับเขาเรียกว่าจอจอแทกสก<อ>รีนแปดนิ้วรองรับแอปเปิลคาเฟ่วิลล่าแคสแถมยังมี T-Connect กต์เทเลมอติก <laughs> ด้วยอึ้งโต๊ะโอเคแล้วตัวที่แล้วมันเชื่อมต่อได้แค่เสียง <laughs> ใช่ <laughs> แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันสามารถสะท้อนขึ้นหน้าจอได้เลย เอ่อถ้าเป็นโทรศัพท์ iPhone เนี่ยจะต้องมีสายเชื่อมต่อนะคุณเหลียงก็ง่ายๆเลยก็คือแค่เสียบสายแล้วมันก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้ว Apple Cafe เนี่ยในโทรศัพท์ iPhone ต้องโหลดอะไรไหมครับไม่ต้องโหลดอะไรเลยเอ๋อแค่เสียบปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เลยใช่ใช่ไหมใช่ใช่แล้วก็เราก็จะมีแอปพลิเคชันของเขาขึ้นมา,นาของ a อ p l e Ca คเใช่ไหมมันทำให้<ะ>เราสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆในมือถือเนี่ยบนหน้าจอเครื่องเสียงเรายนได้เลยอย่างเช่นเอ่อเนวิเกเตอร์ นะครับหรือว่าดูข้อความในมือถือก็ได้นะครับโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ได้อ,อ๋อมีลายชื่ออะไรของของเราอะไรอย่างเงี้ยมีลายชื่อแล้วก็ปุ่มกดบนหน้าจอได้เลยใช่นะครับปฏิทิน,ทนก็ประมาณนี้เมื่อกี้ถึงไหนละมาดูตัวนี้นะคุณเหลี่ยงคุณเหลียงตัวนี้ยังมีมีครูบ็อกเข้ามาด้วยนะครูบ็อกใช่เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นมิดรุ่นมิดขึ้นไปจะมีครูบ็อกอยู่แล้วเก็บ แช่เบียร์ได้หรือว่าแช่นำก็ป่องได้ให้มันเย็นนานขึ้นนี่ก็เย็น้วเนี่ยนะครับตัวตัวนี้มีอีโค่โหมดกับเ o w e ์โหมดด้วยนะครับใช่อีโคโหมดนี่ก็เป็นลูกเล่นประหยัดน้ำมันเ o w e ์โหมดเนี่ยก็จะเป็นแบบเล่งแสงนะครับตอนนี้เรียกว่าระบบเกียร์ซีควอนเชียลชิพแล้วก็ยังเป็นระบบชิปล็อกเหมือนเดิมก็คือเวลาจอดรถขวางหน้ารถคันอื่นในห้างเนี่ยจะมีช่องเอาไว้เสียบกุญแจรถนะครับเพื่อปิดเกียร์ให้รถเข็นได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโปรโมชั่นไหมคุณเหลียงได้ ในไพนนอกแล้วก็รีวิวไปเรียบร้อยนะคุณเหลียงค,คนดูก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้แคมเปญของเรามีอะไรบ้างสาหรับลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้นะครับดาวศูนย์นะครับได้เลยดาวศูนย์ใช้เงินออกรถน้อย<ด>ตออใช่เพื่อนไขมมาเป็นยังไงบ้างคุณเหลียงดาวศูนย์ฝาทได้เลย <นะ S 2> ถ้าเกิดลูกค้าเคยมีรถยนต์ยี่ห้ออะไรก็ได้ ผ่อนมาแล้ว3ปีขึ้นไปใช่ดาวนบาทได้เลยอ่แต่ถ้าเกิดรถขั้นเก่าผ่อนไม่ถึง3ปีดาว2 9 0 0เท่านั้นออกรถได้ใช่นะครับผมแถมล้อแม็กให้ไหมคุณเหลียงคือถ้าลูกค้าสนใจเป็นล้อเดิมก่อนอถ้าล้อเดิมเนี่ยรุ่นนี้นะค่างวดไม่เกิน12,000อืแต่ถ้าเป็นล้อแม็กแบบล้อแม็กซ์ อยากเปลี่ยนล้อแมกนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บพร้อมออกเลยอเอาล้อแมกลงเขาเ้าไปในราคารถแล้วผ่นอนเอาค่างวดอยู่หมื่นสองต้นต้นคุณเหรียญแล้วสำหรับคนที่ไม่เคยมีรถมาก่อนนะตีดาวได้ไหมไม่เคยมีรถมาก่อนเนี่ยขอดาวลงต้น10%นะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าทาอาชีพเป็นพนักง,งานบริษัทรับเงินเดอนผ่านบัญชีดาวศูนย์ไม่ต้องค้าได้เลยก็คือทำงานเกินสามปีอายุงาน3ปีถ้าเป็นพนักง,งานถ้าผู้จัดการอายุงานปีเดียวพออ๋อถือว่าก็โอเคนะสรุปก็คือเซตเอดิชั่น4ประตูออโต้นะครับราคา8 แสนเก้าพันนะครับใช้เงินดาวออกน้อยมากผ่อนไม่แพงอาจจะไม่ต้องใช้คนขับด้วยใช่แล้วมาพ้อมล้อเลยอ่ะใช่ครับมา้อมล้อ,อเ,เลยยังไงถ้าใครสนใจนะคะก็ลองติดต่อเรา3คนเข้ามาได้นะครับของโอก็จะเป็นโตโยต้าพาร r เวอร์นะครับส่วนของตาก,ก็จะเป็นโตโยต้าออนแอร์นะคะส่วนของคุณเหลียงนะครับของเหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิงๆิงนะคบเพื่อเวลามีคลิปต่อไปเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนให้กับลูกค้านะครับ ติดต่อพวกเรานะครับผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับเราก็จะฝากเบอร์ไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับรอชมของดี EP ถัด,ดไปสำหรัวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งถ้ารอชมคลิปถัดไปนะคะ